โรงแรมที่ลอนดอนทำไมมีธงไทยอยู่ด้วย โรงแรมนี้นะคะ เจ้าของเป็นคนไทยค่ะ Royal Lancaster London เจ้าของเดียวกับโรงแรม Landmark ที่กรุงเทพค่ะ โรงแรมนี้อยู่ติดกับ Hyde Park เลยนะคะ location ดีมากค่ะ แต่ว่าตอนที่จอยไปไม่ได้ไปเดินเล่น Hyde Park เลย เพราะว่าอากาศไม่ดี แล้วก็ออกเช้ากลับดึกทุกวัน เดินทางสะดวกมากค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟหลายสาย แล้วก็อยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ด้วย แต่ถ้าใครอยากขับรถไปก็มีที่จอดรถให้นะคะ แต่ว่าเสียค่าจอดค่ะ ตอนที่จอยไปพักเป็นช่วงปีใหม่ค่ะ ก็เลยยังมีร่องรอยของการตกแต่งแบบคริสต์มาสอยู่ เราเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะ แตะบัตรนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไป ถือว่าเป็นห้องใจกลางเมืองที่ขนาดไม่เล็กเลยนะคะ ไปดูในห้องน้ำกันบ้าง ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำทางขวาเป็น shower ค่ะ ไปสำรวจข้างในกันต่อนี่รีบถ่ายก่อนที่จะทำห้องเละ หลังจากนี้อีกไม่นานก็เละแล้วค่ะ ไปดูริมหน้าต่างกันนะคะ โอ้วิวสวยใช้ได้เลย ในห้องก็มีสิ่งที่โรงแรมควรจะมีนะคะ มีชากาแฟ แก้วกาแฟหม้อกาแฟต่างๆ จุกจิกนะคะ มีเก้าอี้ไว้นั่งพักดูวิวนิดหน่อย อ่านหนังสือจิบกาแฟ มี Welcome Message บนทีวีนะคะ ตู้เซฟเล็กๆ ไดร์เป่าผม มีตู้เซฟ 2 อันเลย มีเตารีดแล้วก็รองเท้าแตะ ลงไปดูที่ล็อบบี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆ มีคนเดินเข้าเดินออกนั่งตลอดเวลา แต่ว่าพยายามถ่ายแบบหลบคน โรงแรมนี้จะเจอพนักงานคนไทยทุกวันนะคะ พูดภาษาไทยได้ ไม่ห้องอาหารก็ตรง reception ค่ะ เราก็จะรู้สึก relax ค่ะ มีห้องอาหารไทยชื่อนิพาอยู่ด้วยนะคะ ที่คนละโซนกับโซนทานข้าวค่ะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปกินนะคะ อย่างที่บอกว่าออกเช้ากลับดึกทุกวัน นี่ก็บรรยากาศตรงล็อบบี้นะคะ ลองชมกันไปก่อนนะคะ ใครเคยไปแล้วรู้สึกยังไงก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ